สบายดี สบายดีตอนสวยพี่น้อง สบายดีเด้อ สบายดีหมดทุกคน ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ มามาพี่น้อง มื้อนี้บุญบั้งไฟเดือน 6 บุญบั้งไฟบึงหว้าเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดกายมาแถวบึงหว้ากะคอมเมนต์ถามข่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ คันเห็นข่อยอยู่ไสกะคอมเมนต์ถามข่อยได้เด้อซุมเจ้าเด้อ บ่ได้ขี้คุยดอก น้องข่อยกำลังตำข้าวเบือ มามา กำลังสิแกงหน่อไม้ซุมเจ้า มาเด้อ มาเด้อ มาแกงหน่อไม้ มากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง หน่อไม้ต้องหามื้อเช้านี่แหละ ใส่ยาหนองยานางเหียบห้อยเลย บางออกมาเอิ้งเฮาก็ใส่เรียบร้อย ถ้าแต่หม้อฟดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากเด้อ มีแต่หน่อไม้ล้วนๆเลย แกงกินเที่ยง กินข้าวแล้วแล้วก็จะไปเซิงบั้งไฟเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำข่อย เฮือนทิพย์น้อยร้อยลีลาเพ อ้า เจ้าหมากเผ็ด ลืมใส่เด้อ อันนี้ข้าวเบือฮอดบ่เห็น มีแต่ตอนหมากเผ็ด ป๊าดโธ่ หมดเลย เผ็ดซื้อ 10 พันน่ะ ข่อยซื้อหมากเผ็ดดันดิบ 10 พันวานนี่ ลงตลาดมันเงินล้านหนึ่ง วานนี่ ป๊าดโธ่ 10 พันพี่น้อง หมากเผ็ดหมด ใส่กระดักกระดอก ปลาแดกตอนพี่น้อง ปลาแดกตอน กำลังใส่ปลาแดก กำลังใส่ปลาแดก แกงหน่อไม้ มาเด้อ มาเด้อ หม้อบักใหญ่นี่นะ มาเด้อ มาเด้อ บรรยากาศลมเย็นๆ ตอน 11 12 โมงพี่น้อง แดดกำลังออก วานนี้ฝนตก มื้อนี้แดดออกเด้อ กำลังแกง กำลังแกงใหม่ๆ จักโมงเลย จะหน่อยให้บักเป้มาขึ้นมาอีกต่อในคนพุ่นวะ หอมปลาแดกเด้พี่น้องเอ้ย เขาล้นนะแม่เกด เขาเบื่อติดหม้อ ย้อนมากระถินเลย ไปเลย อยากกระลดมันมาดิ รีบลง ใหญ่ๆ เลย สบายดี สบายดีเด้อเขาเกด
สบายดี สบายดีเด้อแม่น้ำทิพย์
ทิพย์น้อยลอยลา สบายดีลูก สบายดี โอ้ย มือหลิดขี้ตม ไปล้างมือไปลูกไป บ่ได้ บ่มีไปกินดอกล่ะ จะบ่กินบ่
กินกับเปียก
ผู้บั้งไฟกับพี่น้อง อยู่หลังรถผู้ ยังบ่ทันไปยิง
ไปยิงก่อนแข่งกัน
ข่อยน่ะกินข้าวเปียกหว่าง 10 โมงนี่ ข่อยก็เลยยังบ่ทันอยาก ก็เลยปาให้ทิพย์น้อยกับน้าสาวเพิ่นกินซะ ไปเอาน้ำไปลูกไป ไอ้เควินเอ้ย ไปเอาน้ำไปลูกไป
ตู้เย็น
ตู้เย็นไปลูกไป
ตู้เย็น
ตู้เย็นในไปลูกไป เอาจอกมาให้น้องเลยไป คนหูไป ใหญ่แหละ ใส่มันได้แน่ไว้ ใหญ่กว่า
กินน้ำ
ป้าอยู่มือบ่ล้างนี่ กินน้ำ ไปล้างมือโลด มือนี่หามือเบื้องหนึ่งก็จับขี้ดิน มือเบื้องหนึ่งมันจะกินกะปู ปลาเทิงพี่ลูก กินนำกันลูก ปลาอยู่เทิงพี่ นาง มันสิเหี่ยลูก ปลาอยู่เทิง
แต่มันจะเคยกินตัวนี้นะ
แบ่ง มันเหี่ยเด้อ ເອົາແມ່ ອັນນີ້ຖິ້ມເນີ້ຍ ບໍ່ກິນລູກ ກິນແຕ່ກະໂຕມັນເນີ້ຍ ບິເອົາ.
ອ່ະ ມາຈ້ະ ກິນເຫຍບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ເອົາ ຖູ ຖູ ເອົາ ເອົາ ຖູໄປໝົດເລີຍ ເອົາ ເອົາ ມາເຊັດໃສ່ຂ້ອຍບາດນີ້ ເອົາ ຍັບ ຍັບ ຍັບ. ມື້ນີ້ບໍ່ເສີບບັ້ງໄຟນະ ເຫັນບໍ່? ບັ້ງໄຟ
ໂທລະສັບຜົວ.
ເຜັດ ປ້າ ກິນໜ້ອຍຍັງເຜັດ ທັງກິນນ້ຳທັງກິນເຂົ້າໄປນຳກັນເລີຍ.
ຫົກຖ້ວຍເລີຍ.
ເຜັດແລ້ວກໍພໍແລ້ວລູກ ແລ້ວກໍບໍ່ກິນ.
ຍັບມັນແຫຼກ ຖ່າຍເດີ ມັນຄາຄໍເດີ.
ก็บอกว่านะ อันนี้ก็บ่ได้กินเลย
พอสิได้กินน้ำน้อยเดียวหนึ่ง
ก็เดียวหนึ่งเลยอะ ปากมันมีเนาะ นะ แต่ห้างแค่ไหม เนื้อมันแน่มัน
ตะ ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เด้อจุมเจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง